สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวไม่ยากกับnongsaisong จะมาทำความรู้จักกับจักรยานไฟฟ้ากันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณ ร้านแลนด์ไบค์ปากทางเข้าถนนพุทธมณฑลสาย 6 ที่อนุเคราะห์จักรยานไฟฟ้าให้พวกเราได้ลองขี่ครับ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าจักรยานไฟฟ้ากันก่อนนะครับ จักรยานไฟฟ้านั้นทำงานอย่างไร จักรยานไฟฟ้านั้นก็เหมือนกับจักรยานปกตินั่นแหละครับ เพียงแค่เพิ่มเอามอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยลดแรงปั่น และอำนวยความสะดวกให้กับเราเท่านั้นเอง จักรยานไฟฟ้าจะประกอบไปด้วยส่วนประกอบเพียง 4 ส่วนเท่านั้น ได้แก่ 1. ตัวจักรยาน ที่เห็นในตลาดตอนนี้ก็จะมีพวกจักรยานพับ จักรยานเสือภูเขา จักรยาน 3 ล้อ แล้วก็พวก fat bike นอกนั้นก็จะมีขนาดต่างๆของล้อด้วยนะครับ อันนี้เราจะไม่ขอพูดถึงนะครับในตอนนี้ เอาที่สบายใจกันเลยครับ 2. มอเตอร์ ในที่นี้หมายถึงตำแหน่งของมอเตอร์ที่ใช้สำหรับขับเคลื่อน 3. แบตเตอรี่ ก็จะมีแบบตะกั่วกรดแล้วก็แบบแห้งครับ 4. ระบบขับเคลื่อน ในที่นี้หมายถึงระบบช่วยขับนะครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักกันเลยครับ โดยเริ่มจากมอเตอร์ การทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าจะมีหมด 2 แบบคือ 1. มอเตอร์ขับกลาง หรือที่เรียกว่า Mid Drive ซึ่งเป็นระบบส่งกำลังเหมือนของจักรยานยนต์ คือจะมีการส่งกำลังจากมอเตอร์ไปยังล้อผ่านทางโซ่หรือสายพานเป็นหลัก โดยข้อดีของการใช้ระบบขับเคลื่อนแบบขับกลางนั้นก็คือ สามารถใช้อัตราทดที่เหมาะสม เพื่อให้สามารถใช้งานระบบขับเคลื่อน ให้ได้ประสิทธิภาพตามต้องการ โดยระบบขับกลางในจักรยานไฟฟ้านั้น ส่วนมากจะสามารถใช้ชุดเกียร์จักรยานที่มีอยู่แล้ว ช่วยในการปรับอัตราทดในระดับเกียร์ต่างๆ ได้ จึงทำให้เราสามารถนำไปใช้ให้เหมาะสมกับทุกพื้นที่ เช่นพื้นที่ที่มีความลาดชันมากๆ เราก็สามารถใช้เฟืองเกียร์จักรยานเพื่อช่วยเพิ่มอัตราทดทำให้สามารถขึ้นทางชันได้สบาย หรือกรณีที่ต้องการความเร็ว เราก็สามารถลดอัตราทดลงทำให้จักรยานไฟฟ้าของเราสามารถทำความเร็วเพิ่มได้อีก แต่ระบบขับกลางนั้นก็มีข้อเสียเช่นกันครับ โดยระบบขับกลางนั้นจะมีราคาแพงกว่าระบบอื่นถึงเท่าตัว และต้องเปลี่ยนโซ่ และเฟืองท้ายที่ใช้กับการขับเคลื่อน 2. ฮับมอเตอร์ เป็นการนำเอามอเตอร์ไปไว้ที่ดุมล้อ เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนจักรยานไฟฟ้าเลย โดยภายในฮับมอเตอร์ ใช้ในการติดตั้งได้ทั้งล้อหน้าหรือล้อหลัง จะมีฮับมอเตอร์แบบขับตรง และแบบเกียร์ภายใน ข้อดีของฮับมอเตอร์ก็คือ ติดตั้งได้ง่าย เพียงเอาล้อฮับมอเตอร์มาติดตั้งแทนล้อเดิมของจักรยานไฟฟ้าได้เลยทันที แต่ข้อเสียของฮับมอเตอร์ก็คือ ไม่สามารถเปลี่ยนอัตราทดได้ วิ่งได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ก็วิ่งได้เท่านั้น ไม่สามารถเพิ่มได้ ถ้าไม่ทำการเพิ่มโวลต์ไฟที่ใช้ในการขับเคลื่อน ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ ตัวแปรสำคัญที่ทำให้จักรยานไฟฟ้าแจ้งเกิดได้เฉิดฉายอย่างทุกวันนี้ คือการพัฒนาแบตเตอรี่ให้เล็กพอ และสามารถขับเคลื่อนได้เป็นระยะหลายๆสิบกิโล ปัจจุบัน เราพอจะแบ่งแบตเตอรี่ออกเป็นได้ 2 รูปแบบ ดังนี้ Lead Acid Battery แบตเตอรี่ตะกั่วกรด แบบเดียวกับที่พบกันในรถยนต์ทั่วไป หรือเครื่องสำรองไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ ข้อดีคือมีราคาถูกมาก แต่อายุการใช้งานจะสั้น โดยเฉพาะเมื่อปล่อยทิ้งไว้หลาย ๆ เดือน ระยะทางขับต่อรอบการชาร์จต่ำ และเสี่ยงอันตรายกรณีเกิดการแตกหัก เหมาะกับผู้ที่มีงบประมาณจำกัด ใช้งานไปกลับไม่ไกล ใช้ค่อนข้างบ่อย และสะดวกที่จะ recharge กันบ่อยๆ ลิเธียมแบตเตอรี่ ข้อดีคือจะให้กระแสไฟฟ้าที่ค่อนข้างคงที่กว่า มีอายุการใช้งานที่นานกว่า ไม่เสื่อมอายุง่ายเมื่อไม่ใช้งาน น้ำหนักเบากว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเป็นอย่างมาก แต่ถ้าผลิตไม่ดีอาจเสี่ยงต่อการระเบิดได้ และมีราคาสูง เหมาะกับผู้ใช้จักรยานไฟฟ้าแบบพับ ผู้ที่ไม่ค่อยได้ขับ และผู้ที่มักขับในระยะทางไกลๆ อายุการใช้งานของเจ้าแบตเตอรี่ประเภทนี้ สามารถชาร์จไฟได้ประมาณ 500 ครั้ง โดยไม่จำกัดระยะเวลา กล่าวคือ คุณจะชาร์จไฟ 3 นาทีหรือ 3 ชั่วโมง ก็จะนับเป็น 1 ครั้ง แบตเตอรี่ไม่มีหน่วยความจำจะชาร์จเมื่อไหร่ก็ได้ และก็ไม่ควรใช้งานจนแบตเตอรี่หมดครับ เรื่องสุดท้ายของส่วนประกอบคือ ระบบการขับเคลื่อน ซึ่งถ้าเลือกผิดก็อาจจะหงุดหงิดเอาได้ง่าย ๆ โดยระบบที่ว่ามี 3 ระบบดังนี้คือ ระบบที่ 1 Pedal Assist คือระบบจักรยานพร้อมระบบช่วยขับ ถือเป็นจักรยานไฟฟ้าแบบหนึ่ง ไม่ได้ออกแบบมาให้ทำงานทดแทนการใช้เท้าถีบปั่น แต่เป็นการเติมแรงขับเคลื่อนแทน จะทำงานก็ต่อเมื่อออกแรงปั่นเท่านั้น เมื่อไม่ออกแรง มอเตอร์ก็จะไม่ทำงาน ระบบที่ 2 Power on Demand คือจักรยานพร้อมคันเร่ง รูปแบบนี้มีแนวคิดผสม ระหว่างทรงจักรยาน และมีคันเร่งให้ใช้งาน ซึ่งสามารถบิดได้เป็นหนึ่งมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใช้เท้าถีบ เพียงวางเท้าไว้เฉยๆได้เลย ซึ่งสะดวกกับผู้ที่ไม่อยากออกแรงถีบ ระบบที่ 3 Pedal Assist ผสม Power on Demand เป็นจักรยานที่ผสมทั้งระบบช่วยขับและคันเร่ง 2 รูปแบบ ทั้งใช้คันเร่งได้ หรือให้มอเตอร์ทำงาน เหมือนถีบปั่นจักรยานก็ได้ แล้วจักรยานไฟฟ้ามันดีอย่างไรถึงควรให้ความสนใจ อย่างแรก ง่ายต่อการใช้งาน จักรยานไฟฟ้ามีองค์ประกอบที่ไม่ซับซ้อนเหมือนมอเตอร์ไซค์ ดูแลเพียงแค่ลมยาง โซ่จักรยาน แบตเตอรี่ เบรก แต่ยกระดับการเคลื่อนที่ได้สะดวกกว่า โดยเฉพาะในหมู่บ้าน ในละแวกซอย หรือที่อยู่อาศัยที่ไม่ไกลมาก อย่างที่ 2 ประหยัดและรักโลก จักรยานแบบนี้ใช้พลังงานจากไฟฟ้า ซึ่งแม้การสร้างไฟฟ้าอาจจะใช้องค์ประกอบที่กระทบสิ่งแวดล้อมบ้าง แต่ระดับการสร้างผลกระทบของยานพาหนะนี้ เทียบกับการใช้น้ำมันแล้วก็แตกต่างอย่างมาก เพราะน้ำมันมีการเผาไหม้ขณะใช้งานตลอด ในขณะที่ไฟฟ้าประหยัดกว่าแน่นอน อย่างที่ 3 คล่องตัวต่อการไปไหนต่อไหน ตัวจักรยานสามารถพับให้เล็กลงเหมือนจักรยานพับได้ทั่วไป ช่วยให้ไปในทุกๆที่ได้อย่างคล่องตัว จะหิ้วขึ้นรถไฟหรือรถแท็กซี่ แล้วใช้จักรยานพับขับต่อไปยังปลายทางก็สะดวก อย่างที่ 4 สนุกและปลอดภัย จะมีอะไรสนุกไปกว่าการใช้ความเร็ว ลมปะทะหน้า มีจังหวะเร่งให้ตื่นตัว ขณะเดียวกัน ก็ไม่เสี่ยงจนเกินควบคุมด้วย ต่อไปนี้คือ 6 ข้อแนะนำหรือสิ่งที่ต้องคำนึงเมื่อต้องการซื้อจักรยานไฟฟ้า เพื่อนำไปใช้งานครับ เพราะจะว่าไปแล้วจากที่ทีมงานเราไปลองปั่นมา มันน่าสนใจมาก และราคาไม่แรงด้วยครับ ข้อแรก การประเมินความคุ้มค่า ว่าเราจำเป็นต้องใช้จักรยานไฟฟ้าจริงไหม หรือใช้ตอนไหน ใช้ไปทำอะไร เพราะว่าหากซื้อมาแล้วไม่มีเวลาใช้งาน ก็ไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ ไม่แนะนำให้ซื้อครับ ข้อ 2 สภาพร่างกาย ต้องดูว่าคุณสามารถปั่นจักรยานหรือทรงตัวบนจักรยานได้หรือไม่ โดยการซื้อจักรยานสำหรับผู้สูงอายุที่ปั่นจักรยานไม่ไหวแล้วนั้น ก็ไม่สามารถทำได้ หรือน้ำหนักของคุณเกินกว่าที่จักรยานไฟฟ้าจะรับได้หรือไม่ ข้อ 3 สภาพพื้นที่ที่นำจักรยานไฟฟ้าไปใช้งาน ว่าเหมาะสมหรือไม่ เพราะบางคนที่อาศัยอยู่ในเขตที่มีเนินเยอะ ทางลาดชันมากๆ อาจจะไม่สะดวกที่ใช้จักรยานไฟฟ้าบางรุ่น แต่อาจจะเหมาะสมกับจักรยานไฟฟ้ารุ่นอื่น ที่เหมาะสมมากกว่า ซึ่งข้อนี้ก็มีความสำคัญมากเช่นกันครับ โดยในพื้นที่ลักษณะดังกล่าวนั้น ควรจะใช้รุ่นที่มีกำลังมอเตอร์สูง หรือสามารถเปลี่ยนอัตราทดได้เยอะ จะเหมาะสมที่สุดครับ หรือในพื้นที่ที่เป็นถนนทรายลูกรัง ควรที่ใช้จักรยานไฟฟ้าล้อโต หรือในกลุ่มแฟตไบค์จะทำให้ใช้งานได้เหมาะสมกับพื้นที่มากกว่าครับ ข้อ 4 ระยะทาง ในส่วนของระยะทางนั้น ต้องดูว่าเราจะใช้จักรยานไฟฟ้าเดินทางครั้งละเท่าไหร่ด้วย โดยหากใช้ระยะทางไม่เยอะมาก 5-10 กิโลเมตรนั้น อาจจะใช้แบตเตอรี่ความจุปานกลาง ก็สามารถไปกลับได้อย่างไม่มีปัญหา แต่หากต้องใช้จักรยานไฟฟ้าเดินทางมากกว่านั้น ควรจะมีการเพิ่มความจุของแบตเตอรี่เข้าไปอีก ข้อ 5 วัตถุประสงค์ของการใช้งานจักรยานไฟฟ้า ไม่ว่าใช้งานในการเดินทางไปทำงาน ท่องเที่ยว หรือทั้งคู่ ก็จะช่วยเป็นตัวเลือกในการพิจารณาจักรยานไฟฟ้าที่เหมาะสมให้กับคุณ ข้อสุดท้าย ข้อ 6 ราคาของอุปกรณ์ต่างๆ และอะไหล่สำหรับจักรยานไฟฟ้า ในกรณีที่เกิดการชำรุดขึ้นมา ว่าสามารถหาเปลี่ยนได้หรือไม่ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณร้านแลนด์ไบค์ที่อนุเคราะห์จักรยานไฟฟ้าให้พวกเราทดลองขี่ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจจะลองจักรยานไฟฟ้า ลองไปคุยได้ที่แลนด์ไบค์ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชมวิดีโอนี้ แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในตอนถัดไป สวัสดีครับ